นะครับ ผมก็เลยชอบธุรกิจที่ มันอย่างเงี้ยเขาเรียกมี ดี ซี เอ ดี ซี เอ ไม่ใช่คุณนั่งคิดเอาเองว่ามันมี หรือว่าฟังผู้บริหารว่ามันมีนะ มันต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า เฮ้ยเขารักษาอัตรากำไรได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หุ้นมันก็จะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่อย่างนั้นมันก็จะ มันก็จะยาก
Super Early Bird ถึง สามสิบ กันยายน หกแปด นี้เท่านั้น กับคอร์ส ซี เอส ไอ รุ่นที่ สิบหก คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆกับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า สิบ ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ Case Study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม Networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ความสนุกและสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเก้า กันยายน หกเก้า ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
Tencent เป็นไงครับ โดนสถานการณ์เหมือนกันเห็นไหม เวลาที่มันใหญ่มากๆ แล้วรัฐบาลจีนเข้ามาคุมนู้นคุมนี้คุมนั่นอ่ะ gross margin เป็นไงครับ มันก็จะถอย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  อันนี้คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในมูลค่าที่ตลาดมองเห็นนะครับ ที่ผมบอกว่าจีนมันไม่ควรจะได้มูลค่าเยอะคือเพราะเช่นนี้เองอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเอาตัวไหนดี Microsoft ไหม อ่า Microsoft นะฮะ ไอรายได้อะทุกคนเห็นอยู่แล้ว แต่ทุกคนลองไปดูไส้ในของ gross margin อะ มันจะไม่เหมือนกัน เนี่ย ไหนวะ เฮ้ย อ่ะ เป็นไงครับ หน้าตามันเหมือนของจีนไหมฮะ ไม่เหมือน มันโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ มันมันใช้อำนาจเหนือตลาดอะค่อยๆ สร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน มันเอา free cash flow อะไปสร้าง capex ใหม่ที่กินกินเขาเรียกว่าทำให้ตัวมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้คือจะเป็นความต่างนะครับ หรืออย่างตัวไหนดีอะ NVIDIA ไหม อ่ะ NVIDIA ก็ได้ คือตัวไหนก็ได้ ที่มันเป็นหุ้นแข็งแกร่งในในจีนอ่ะ คุณลองเอากำไรขั้นต้นมาเทียบกับของอเมริกา ดูดิ มันคนละอย่างกันอ่ะ เพราะนั้นหุ้นจะขึ้นอ่ะ มันจะต้องเห็นไอไอสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ การแข่งขันมันต้อง มันต้องน้อยหรือเราต้องมี ดี ซี เอ ดี ซี เอ คือ Durable Competitive Advantage ผมแปลเป็นภาษาเท่ๆไม่เป็นนะ ภาษาผมคือแข่งกี่ทีเราก็ชนะ แข่งกันกี่ทีเราก็มีสิทธิ์ชนะมากกว่าคนอื่น เพราะเรามีความเหนือกว่าในอะไรบางอย่าง คราวนี้ผมเล่าถึงหุ้นตัวที่ผมลงทุนเยอะที่สุดในชีวิตคือเสี่ยวมี่เนาะ เอ้า อ๋อ ต้องเป็น หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ก็อย่างเสี่ยวมี่อย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วมันก็เป็นธุรกิจในจีนเนาะ แต่รายได้อยู่ในจีนก็น้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ราวๆ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาออกไปต่างประเทศได้เป็นไงครับ เขาก็มีวิธีในการไปรีด margin ข้างนอก ผมผมถึงบอกว่าเวลาลงหุ้นจีน ถ้าเราลงอะไรที่อยู่ในจีนเป็นไงครับ คุณต้องเผื่อๆไว้ เผื่อๆไว้ เพราะในจีนอ่ะ อันนี้เขาไม่ได้เปิดเผยนะ ผมเชื่อว่า gross margin ในจีนของเสี่ยวมี่แข่งขันเยอะ เวลาไปทุกครั้ง vivo หัวเว่ยอะไรคือมันเยอะไปหมดอะแต่พอออกมานอกจีนอะคนที่แข่งในจีนแล้วชนะแล้วอะเจอใครก็ไม่แพ้แล้วครับ เพราะมันเหมือนสนามรบแบบ gladiator ที่แบบสู้กันทุกรูปแบบอะถ้าคุณชนะจากตรงนั้นออกมาได้อะคุณออกมาเจอพวกเนี้ย หมูไหมฮะ หมูเลย เพราะว่าสบายมากนะครับ ผมก็เลยชอบธุรกิจที่มันอย่างเงี้ยเขาเรียกมี ดี ซี เอ ดี ซี เอ ไม่ใช่คุณนั่งคิดเอาเองว่ามันมี หรือว่าฟังผู้บริหารว่ามันมีนะ มันต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า เฮ้ยเขารักษาอัตรากำไรได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หุ้นมันก็จะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่อย่างนั้นมันก็จะมันก็จะยาก อย่างเช่น trip dot com นี้ผมก็ชอบผมให้ดูทีพอดีมัน list ที่อเมริกาด้วยนะครับ แต่เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาก็จะรักษา แปดสิบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ได้ขึ้นเยอะเพราะว่ามันก็ แปดสิบ แล้วอะนึกออกไหมมันมันทะลุไปร้อยไม่ได้เลยทำนองเนี้ยครับใครๆยังไม่เข้าเลยครับ ยังไม่เข้าเลยครับ ถ้าเข้าผมว่าไม่มีกำไรครับ ใช่ครับ ก็เดาเอาครับเดาว่าไม่มีกำไร เพราะว่าพอเขาลดราคาลงมาเนี่ย กลายเป็นว่ารัฐบาลจีนมันอยากให้ เอ ไอ ที่เป็น เอ พี ไอ หรือว่าเป็น เอ ไอ model เนี่ย มันเป็น foundation มันเป็น commodity อะถ้าพูดให้เร็วๆ คือ ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตทุกคนใช้ใช่ไหมครับ มีใครรวยจากอินเทอร์เน็ตมั้งครับ ที่มันเป็น internet provider แล้วรวยอะเรานึกไม่ออก คนรวยมันกลายเป็น iPhone มันกลายเป็น Apple มันกลายเป็น Facebook มันกลายเป็น YouTube นึกภาพคนที่ทำอินเทอร์เน็ตที่เป็น foundation ที่เป็น commodity อ่ะมันจะมันจะรวยยากงงไหมผมมองว่า เอ ไอ model ตอนนี้มีความคล้ายๆแบบนั้น แต่ เอ ไอ application กับ เอ ไอ hardware จะได้ตังค์มันก็ต้องมองให้ทะลุอะแต่ผมมองว่าเงินไม่ได้อยู่ตรงนั้น เงินอยู่ตรงอื่น แต่คนทั่วไปจะรู้สึกอ่านข่าวเสร็จอยากซื้อ DeepSeek แต่ผมว่า DeepSeek ไม่ได้เงิน DeepSeek เป็น foundation ของการสร้างเงิน เงินจะไปอยู่ที่อื่นมาก
เซียไซแพ็คคอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงษ์ ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
กว่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เรื่อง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  เอ ไอ เนาะ ผมเป็นคนที่พอศึกษาเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย รู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วมันมันจริงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้อีกไม่นานถ้ามัน trigger ตัว เอ จี ไอ ปุ๊บ โลกก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ ตอนนี้มันก็ยังเป็น เอ เอ็น ไอ อยู่ก็คือเป็น artificial narrow intelligence เนาะ โลกโลกเราเนี้ยเมื่อยุคที่มันเกิด เอ จี ไอ เนี่ย productivity มันจะ shoot up ขึ้นแบบเนี้ย เป็น speed ที่เราไม่เคยเห็น มันจะน่ากลัวมาก น่ากลัวแบบว่าน่ากลัวเลยนะ เพราะมนุษย์เป็นสิ่งที่สร้างเทคโนโลยีเสมอ แต่ต่อจาก เอ จี ไอ เนี่ยเทคโนโลยีมันจะสร้างตัวมันเอง พอมันสร้างตัวมันเอง copy ไปได้เรื่อยๆ มันจะเป็นภาพที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลก มันเหมือนว่ามีหุ่นยนต์ล้านตัว คุณนอนเสร็จตื่นมามันบอกมีสองล้านแล้วครับ ผมประกอบมาอีกล้านหนึ่งสมมุตินะพรุ่งนี้มันประกอบอีกกลายเป็นสี่ล้าน คือมันมั่วซั่วไปหมด คือมันสามารถจะเพิ่มตัวมันเองโดยไม่ต้องพึ่งเราเขาอันนี้มันจะเป็นโลกใหม่ที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ตลาดของหุ่นยนต์เนี่ยก็คือ เอ ไอ Hardware ที่ผมเชื่อว่าจะเป็นคนได้ประโยชน์ แต่เร็วไปนิดนึง ในมุมผมพอผมไป visit หลาย ๆ บริษัทเนี่ย เชื่อว่ามันเร็วไปนิดนึงนี่นี่คือผู้เล่นนะครับ ในตลาด ไอ้เรื่องเนี้ย ถ้าเป็นผมนะ ผมคิดว่าใครได้จอง Unitree อ่ะก็จะได้เงิน แต่พอได้จองสักพักหนึ่งมันจะลง มันจะยังยังเร็วกว่าเวลาไป แล้วก็อาจจะปี สองพันสามสิบ มันเริ่มกันใหม่ แล้วเราก็เก็บหุ้นพวกนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งพอผมไปดูแล้วมันยังมันมันเดินได้มันเดินได้ดีเนี่ย เพราะว่ามันมีการเขียนโปรแกรมไว้ก่อน มันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะพี่ พูดอย่างนี้ เครื่องดูดฝุ่นที่บ้านพี่อะตอนพี่มาเปิดแรกๆมันยังโง่ๆ เพราะมันยังไม่รู้จักแผนที่บ้าน ไม่รู้ พี่เคยเปิดดูแอปปะแต่ถ้าเกิดสมมุติมันมันกวาดบ้านถูบ้านพี่ไปสักพักหนึ่งมันจะเห็นระเบียงเห็นพื้นที่ที่พี่เราไม่เคยให้มันเห็นน่ะ หุ่นยนต์เป็นเหมือนกัน ที่เราเห็นมันเดินได้ฉลาดฉลาดอ่ะ เพราะว่าไอ้พื้นที่ area นั้นน่ะเป็นพื้นที่ควบคุมที่เขาดูแลมาแล้ว จริง ๆ ยังต้องโปรแกรมอะไรเยอะนะครับ กับเรื่องราคา อ่าแต่แต่มันน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ LiDAR เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันลดลงแบบเร็วมากและขนาดมันเล็กลงเร็วมาก เหมือนอย่างก่อนหน้านี้ไอตัวเขาเรียกอะไรนะ ไอ LiDAR มันเคย ตัวใหญ่เท่ากับตู้คอนเทนเนอร์รถยนต์อะแล้วมันลงมาเหลือเท่ากระบอกไฟฉายอะแล้วมันก็ลงมาอีกตอนนี้อีกอีกไม่นานมันจะเหลือเล็กขนาดเท่ากับแท่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ฝังตัวอยู่ในหุ่นยนต์มันก็จะเกิดขึ้นได้ อย่างเงี้ยถ้าฟังเรื่องนี้แล้วตื่นเต้นแล้วไปซื้อดอย ดอย ตอนเนี้ย อันนี้ผมคิดนะ ถ้าผมชอบธุรกิจนี้ ผมจะคิดว่าอุตสาหกรรมที่จะโตเร็วที่สุดในเรื่องหุ่นยนต์ มันจะเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นแขนกล ที่ใช้ตามโรงงาน เพราะมันลงมาถูกจนเหลือแสนกว่าบาทแล้ว แล้วมันกำลังจะมาทดแทนคนได้ คือบางทีอ่ะการจินตนาการเยอะๆต้องอยู่กับโลกความจริงด้วย คือมันต้องดูว่าบางทีมัน how big เราดูต้องดูว่า how fast how soon ด้วย ถ้าเกิดมันนานไปแล้วเราเข้าไปก่อน พี่เจ๊งจนพี่ ก็จะไม่ได้อีก มันเหมือนไอ้แขนกลนี่เคยมีคนหายมาก่อนนะ แต่มาก่อนการแขนละหลายล้านมันไม่เกิด ตรงนี้แขนกลไม่มีใครพูดถึงเลยใช่ไหมผมชอบ ผมว่ามันกำลังจะถึงเวลาของแขนกลมาชงกาแฟ แขนกลอยู่ในโรงงานเหมือนเหมือน Dark Factory พวกนี้อย่างหุ้นตัวหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ Dobot D O B O T นะครับ Dobot ทำแขนกลเป็นเบอร์หนึ่งก็เบอร์ต้นๆของจีนเนาะเขาเป็น cobot ที่ขายถูกกว่าเยอรมันแบบ สาม สี่ ห้า เท่า ผมเชื่อว่าโลกตอนนี้ต้องการต้องการผลักไปทางนั้น แล้วก็ลดคนน้อยลง แล้วก็ใช้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็มาทำหุ่นยนต์ด้วย โดยที่ ผมคิดว่าแขนกลมันจะกำไร แล้วหุ่นยนต์มันจะเป็นตัวที่เขาขาดทุนหน่อยๆ แต่เขาต้องเกาะเกาะกระแสนี้ไปไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะตายนะครับ อันนี้คือตัวเลขของ Humanoid ที่จะเกิดขึ้นเนาะ ผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สามสิบ แล้วมันจะ jump up ขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่ได้เวอร์เกินจริงเนาะก็เหมือนที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่มันมันมันเบรกแล้วมันผลิตตัวมันเองได้ หรือว่ามันสามารถจะ break through อะไรบางอย่างได้อะมันก็จะขึ้นไปเร็วมาก แต่จีนจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับ เพราะจีนอ่ะเวลาเขาวางแผนนะเขาคิดไว้หมด เช่นอ่า Unitree ก็คือไปนั่งกินข้าวเมื่อกี้กับสีจิ้นผิงด้วย เขาก็รู้แล้ว Unitree อยู่นี้นะหัวเว่ยผลิตชิปรอให้ Unitree นะ เขาคิดไปถึงขั้นว่าปี สองพันสามสิบสอง เนี่ย เดี๋ยวตอนหุ่นยนต์มันเยอะ รถไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยตัวเองมันเยอะเนี่ย ไฟฟ้าไม่พอ เพราะนั้นต้องทำ เอส เอ็ม อาร์ คือรัฐบาลจีนเหมือนเป็น conductor คอยดูแลให้ทุกๆ สิ่งมันเกิดขึ้นอะไรกัน เหมือนรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าพอเกิดขึ้นแบตเตอรี่มันเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลจีนไปเหมาเหมืองโคบอลต์ลิเธียมเพื่อกดราคาลง ไปซื้อกิจการที่แปรรูปไอตัวแร่หายากให้มันเป็นแร่ที่ใช้ได้อะไรเงี้ย คือมันมีมันมีการรวมศูนย์จากตรงกลางที่ผลักดันให้ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ